วิธีการสังเกตนะครับเนี่ยครับว่าปูจะอยู่ไม่อยู่คือดาก็เอาตะขอแหย่เข้าไปครับทำการแหย่เพื่อจะเช็คของ เอาละครับ
อ้าว สวัสดีครับ พบกับสถานีเรารักพระสมุทรเจดีย์วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปยังพื้นที่ของหมู่ที่ 6 ตำบลบ้านของสวน ไปยังวังของเสียศักดากัน ไปดูวิธีการหาปู ว่าจะหากันอย่างไรนั้น ไปชมกันเลยครับ
ปูเนี่ยมันมีกี่ชนิดครับ
ปูมี2ชนิดครับที่นิยมเลี้ยงกันในแถบ สมุทรปราการสมุทรสงครามสมุทรสาครจะมีปูแดงกับปูขาว
โอ้
มันมีปูเวียดนามปูจากต่างประเทศอ่ะจะมีเข้ามาเหมือนกันผมก็ได้กินมาหมดแล้วผมว่าปูบ้านเราอร่อยที่สุด ปกติว่าปูเนี่ยครับใช้กระชัง
ก็คือแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ปกติใช้ตัวนี้จะได้แล้ว
ปกติใช้แบบนี้นะครับ
ใช่
กระชังแบบนี้
แต่ตอนนี้เป็นช่วงน้ำตาย
ช่วงน้ำตายคือ
เราหาไม่ได้เราก็จะขุดรูเอา
เดี๋ยวต้องบอกอีกทีนึงครับว่าน้ำตายนี่คืออะไรครับเดี๋ยวคุณผู้ชมไม่รู้ครับ
น้ำตายหมายถึงช่วงที่ตั้งแต่5 ค่ำ6 ค่ำ7 ค่ำ8 ค่ำ
9 ค่ำ10 ค่ำ11 ค่ำ12 ค่ำพอหลังจากนี้เป็น13 ค่ำ
4 ค่ำก็จะช่วงน้ำเกิดแล้ว พระจันทร์เนี่ยที่มันเต็มดวงเต็มดวงจะเป็นช่วงน้ำเกิด ถ้ามันแหว่งแหว่งเว้าเว้ามันจะเป็นช่วงน้ำตายครับ ตอนนี้เราเจอแล้วหนึ่งรู
โอเคครับเอาละครับตอนนี้เราเจอแล้วนะครับหนึ่งรูแล้วครับ
นี่
สังเกตยังไงครับว่าคืออันนี้คือรูปูสังเกตยังไง
มันจะมีขุย แล้วก็มีรอย
แต่แป๊บนึงครับ
มีรอยปูเดินเข้าครับ
นี่ครับ
เนี่ยมีรอยบางที่จะมีรอยเขาเรียกว่าเอาชาวบ้านเขาจะเรียกว่ารอยตีน รอยตีนเดินเข้า รอยตีนเดินเข้าไปในนี้จะมีเดินเข้าเดินออกแต่เรายังไม่รู้หรอกว่ามันจะอยู่หรือเปล่า
มันอาจจะไปเที่ยว
มันอาจจะไปเที่ยวแต่ผมว่ามันอยู่เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงน้ำตายมันต้องอยู่
เอาละครับโอเคครับเดี๋ยวเราลองพิสูจน์เลยว่ามันจะอยู่หรือเปล่านะครับ นี่คืออะไรครับ
ตะขอ
นี่คือตะขอ
ตะขอ
ไอ้เส้นเหมือนเหล็กเส้นเนี่ยนะ
เหล็กเส้นนี่แหละเขาเรียกตะขอ
อ๋อตะขอ
บางคนแหย่กล้ามหลุดเลยครับ
อ๋อตะขอโอเคครับ
ทดสอบ
ทดสอบ
แหย่เข้าไป แปะ
แหย่เข้าไป
ไปไม่ถึง มันจะไปคดด้านในลึกๆซึ่ง เราขุดได้แต่เราไม่ขุดหรอกเพราะว่ามันเหนื่อย เอาตัวที่ง่ายๆ
ตัวที่ง่ายโอเคครับงั้นรูนี้เราไม่เอาครับเราไปหารูอื่นนะครับ
หารูอื่น
โอเคครับไปครับไปต่อครับแต่ปกติแล้วเราก็คือจะวางกระชังใช่ไหมครับ
ขยาย ใช่ใช่ปกติจะวางกระชังครับ
ก็คือเอาเหยื่อล่อโดยที่เราไม่ต้องมานั่งขุดแบบนี้
ใช่ไม่ต้องขุดถ้าเป็นช่วงน้ำเกิดช่วงน้ำเกิดจะเข้า
อ๋อ
ช่วงน้ำตายมันจะเข้ารู
ทำไมมันยังไงน้ำเกิดน้ำตายมีผลยังไงครับ
มันมีผลยังไงก็คือว่าน้ำตอนช่วงน้ำตายเนี่ย สัตว์พวกเนี้ยจะมีเซนส์ของมันมันจะรู้ ว่าเป็นช่วงน้ำตายเพราะช่วงน้ำตายมันเป็นช่วงที่มันจะต้องเข้ารูต้องไม่ต้องลอกคราบ
อืม อืม
หรือเข้ารูทำให้ตัวมันแก่
อืม
เพื่อจะลอกคราบให้มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
โอ้
ปกติแล้ววิธีการดักปูเขาจะใช้ตะแกรงดักนะครับแต่ช่วงนี้เสียศักดาบอกว่าเป็นช่วงน้ำตายก็เลยต้องใช้วิธีการขุดโดยใช้ตะขอและเสียม ยังไงยังไงล่ะครับเสียหามาหลายรูแล้วยังไม่เจอสักที
เราจะเจอกันไหมครับวันนี้นะครับ
มาลุ้นกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะได้ปูกันหรือเปล่า
วิธีการสังเกตนะครับเนี่ยครับว่าปูจะอยู่ไม่อยู่คือ
อันนี้รอยตีนมัน
นี่ รอยตีนมันจะมีขุยแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็จะมีรอยตีนใหม่ๆเลยที่เราดูอ๋อ
ใช่
นี่ครับเป็นจุดสังเกตนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองดูครับว่า เราจะได้ตัวมันไหม
จกลงไป
นี่คือการเปิดปากถ้ำใช่ไหมครับ
เปิดปากถ้ำเปิดปากถ้ำช่วยชีวิต13ชีวิต
เปิดไม่ใช่แล้วครับอันนั้น ศักดาก็เอาตะขอแหย่เข้าไปครับทำการแหย่เพื่อจะเช็คของไม่ใช่
รูมันคดเราก็ดัดนิดนึง
นี่ครับเทคนิคครับ เพราะปูเนี่ยมัน คงไม่ขุดเป็นแนวตรง
เขาไม่ขุดเป็นแนวตรงเพราะเขากลัวอันตราย
มันก็อาจจะมีการซับซ้อนหน่อยให้มันดูหายากๆหน่อย
ตกลง
ได้ไหมเนี่ย
ไปต่อไปต่อ
ไปต่อครับไม่เอาแล้วถอดใจ
ไปต่อถอดใจแล้ว
โห
เอาตัวใหญ่ๆตัวใหญ่
เสียศักดาบอกว่าตัวมันเล็กไปเราต้องเอาตัวใหญ่
ตัวมันเล็ก ตะขอแย่เข้าแทบไม่ได้
แม่
เราจะไม่ขุดแล้วเราจะแทงดู
เอาละเรามาเปลี่ยนวิธีการนะครับเราจะแทงรูแทนนะครับ
แทงไปก่อนถ้าดังแล้วค่อยขุด
ไม่ต้องเปิดปากถ้ำแล้วอ่ะลองดู เฮ้ยเหมือนมีกึกกึก กึกกึกไหม เราหามาหลายรูแล้วครับ
เฮ้ยอยู่แล้วเจอแล้ว
เฮ้ยพูดไปเล่นนะตอนนี้เราได้ยินเสียงกุกกักกุกกักแล้วครับตอนนี้
เจอแล้วเจอแล้ว ตักเนี่ยตัวน่าจะใหญ่
รูใหญ่น่าจะตัวใหญ่ตามรูนะครับ ถ้ารูเล็กก็ตัวจะเล็กตามรูเหมือนเช่นกัน คุณผู้ชมรูเบลอเลยครับตอนนี้ดูให้ดีครับว่าจะตัวใหญ่ตามรูหรือเปล่า
เดินออกมาแล้ว
คุณผู้ชมครับได้ยินเสียงไหมครับกึกกักกึกกัก
เดินออกมาแล้ว
เฮ้ย เห็นไหมครับคุณผู้ชมเห็นไหมเห็นไหมจะได้ยินเสียง ตะขอกระทบกับก้ามปูครับตอนนี้ เอาละครับ เอาละครับ ได้แล้วครับคุณผู้ชมได้แล้วครับนี่โชว์หน่อย
อันนี้เป็นตัวผู้
เป็นตัวผู้สังเกตตรงไหนที่บอก
ตัวนี้
ตัวนี้ครับ
ตัวนี้ตัวนี้
อ๋อมันมีสองแบบก็คือถ้าหากว่ามันแหลมๆเนี่ยคือตัวผู้
ครับอันนี้คือว่าแหลมจะเป็นตัวผู้แต่ว่าถ้าป้อมๆตรงนี้จะเป็นตัวเมีย
อ๋อเป็นกลมๆใช่ไหมอันนี้เขาเรียกว่าปูอะไรปูเนื้อ
อันนี้เรียกว่าปูขาว
ปูขาว
สังเกตสี
นี่ขนาดกิโลได้ประมาณ
ตัวนี้อยู่ประมาณ3ขีด
3 ขีดขาย
3 ขีดถ้าเป็นตัวนี้ก็ราคาน่าจะอยู่ประมาณโลละ300 300 กว่าบาท
โลละ300ครับโลละ300อ๋อ
ถ้าเป็นตัวก็ตก
โลละ 300
ตัวละ 90
ก็ประมาณ100
ประมาณ
Okay. Hello, muchacha.
คุณผู้ชมครับคำว่าน้ำตายโดยธรรมชาติของปูเนี่ยเขาจะทำการลอกคราบตัวเองและจะไม่ออกมาจากรูเลยเป็นเวลา 15 วันถึง 1 เดือนเลยนะครับ แล้วเมื่อปูตัวผู้กับตัวเมียอยู่ในรูเดียวกันเวลาที่ตัวเมียทำการลอกคราบตัวผู้จะคอยเฝ้าเป็นยามป้องกันปูตัวอื่นมาทำร้ายและกินแต่ในทางกลับกันนะครับตัวผู้ถ้าเป็นฝ่ายลอกคราบบ้างตัวเมียจะกินตัวผู้ทันทีก็แปลกดีนะครับนี่แหละที่เขาเรียกว่าธรรมชาติ
โอเคครับ วันนี้นะครับเราก็หาปูมาได้
หนึ่งตัว
1ตัวนะครับซึ่งถือเป็นความโชคดีของเรามากนะครับซึ่งปกติแล้ว
ปกติแล้วจะหาไม่ได้ครับ
หาไม่ได้เลยเพราะว่า
มันจะเข้ารูไปเข้าไปลอกคราบเข้าไปลอกคราบแล้วเราจะหามันไม่เจอ
ใช่ครับก็อย่างที่บอกครับเพราะว่าช่วงที่เรามาเนี่ยมันช่วงที่น้ำตายพอดีนะครับน้ำตายปูเนี่ยเขาจะไปลอกคราบซึ่งเขาจะปิดปากถ้ำเลยนะครับเป็นเวลา15วันถึง1เดือนเลยนะครับที่ปูจะไม่ออกมาเลย
น้ำตาย ใช่ใช่ไม่กินอาหารด้วยไม่กินอาหารอยู่ข้างในนั้นเลย
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณเสี่ยศักดามากนะครับที่พาเรามาเยี่ยมชมบ่อแล้วก็มาหาปูกันวันนี้นะครับ
เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะพาลงงมหอย
<laughs> ไว้เทปหน้าครับครั้งหน้านะครับเราจะไป ที่ไหนยังไงนะครับวันนี้สวัสดีครับ โอเคเรียบร้อยไป กลับบ้าน